สวัสดีครับผม meengamer นะครับ และยินดีต้อนรับสู่ประเทศ Career City หรือว่า Career Roleplay นะครับผมนะก็วันนี้นะครับผมไม่ได้มาแจกรถนะครับ แต่ผมจะมารีวิวงานขาวนะครับผมนะก็คือเมื่อเวลาตีสามของวันนี้นะครับ ประเทศ Career Roleplay เนี่ยได้ทำการอัปเดตงานขาวมาใหม่เป็นจำนวนหกงานนะครับนะซึ่งมีงานอะไรกันมั่งเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมนี่ทับ จี พี เอส มาเลยนะแล้วก็เข้าไปที่งานถูกกฎหมายนะครับก็ลงมาเอ่อลงมาข้างล่างสุดเลยนะครับก็จะเจองานนี้เลยนะครับผมงานซ่อมมือถือ งานแทงปาล์มหากบเก็บสาหร่ายซักผ้าแล้วก็ตัดกระบองเพชรนะครับนี่นะครับคืองานใหม่ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาวันนี้เลยนะครับก็วันนี้ผมจะมารีวิวแต่ละงานกันนะว่ามันจะเป็นยังไงแล้วก็จะได้เงินดีหรือเปล่านะครับผมโอเคไปเริ่มงานแรกกันเลยนะครับก็คืองานซ่อมโทรศัพท์กันนะครับผมเดี๋ยวขอเบิกรถก่อนนะโอเคคลิปนี้เราจะเอาดีมไปแว้นกันใน roleplay กันนะครับผม <laughs> โอเคเดี๋ยวขอลดเสียงก่อนนะแป๊บนึงโอเคลดเสียงแล้วไปกันเลยทุกคนก็คลิปนี้อาจจะแปลกๆหน่อยนะครับพอดีเอ่อมันว่างไงนะครับอืมรถก็ทำไปได้นิดหน่อยแล้วนะครับก็อยากลองแบบเปลี่ยนประสบการณ์เปลี่ยนบรรยากาศมาหน่อยนะครับผมโดยการมา roleplay อะไรแบบนี้เออก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันครับผมเดี๋ยวผมขอตัดไปถึงที่ทำงานแล้วนะครับผม
Five minutes later.
โอเคมาถึงแล้วนะครับที่ทำงานนะครับนี่นะครับที่ทำงานมันก็จะเป็นตึกแบบนี้นะครับผมพอมาถึงแล้วให้ทุกคนเลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยนะครับนี่นี่นะครับผมที่ทำงานอยู่ใต้ตึกตรงนี้เลยนะครับผมอ่ะแล้วเมื่อพอทุกคนมาเสร็จแล้วนะครับให้ทุกคนมาตรงนี้นะครับใส่ถุงมือนะครับผมนี่ถ้าเป็นงานอื่นก็จะเป็นตัว เอ็น พี ซี แล้วก็จะมีคำว่าเริ่มงานอะไรแบบนี้นะครับแต่อันนี้ก็เป็นแบบที่ใส่ถุงมือนะครับประมาณนี้นะครับคล้ายๆกันโอเคแล้วเมื่อพอใส่ถุงมือเสร็จแล้วนะครับให้ทุกคนเดินมาตรงนี้นะครับแล้วก็หันมาทางขวานะครับผมเลี้ยวขวามาก็จะเจอคำว่าซ่อมโทรศัพท์นะก็คืออันนี้นะครับผมจะบอกว่ามันมีเกรดด้วยนะครับเวลากดซ่อมโทรศัพท์นะก็คือใครที่เล่นในมือถือเนี่ยหรือว่าใครที่ไม่ชอบอะไรแบบนี้เนี่ยก็ให้ทุกคนข้ามอาชีพนี้ไปเลยนะครับอันนี้คือคำเตือนผมแล้วนะเพราะผมลองมาแล้วนะครับทำไปหลายครั้งอยู่เหมือนกันกว่าจะได้นะครับมามันจะเป็นยังไงไปดูกันนะครับโอเคกด N นะ เนี่ยมันก็จะมีเกรดแบบนี้นะครับ ถ้าทุกคน กดไม่ได้แม้แต่ครั้งเดียวนะครับ มันจะเริ่มใหม่หมดเลยนะเออ ก็คือ ผมเคยได้เก้าครั้งนะครับ แต่ว่าครั้งสุดท้ายผมพลาดเว้ย ก็คือเริ่มใหม่หมดเลยนะครับ เริ่มจากศูนย์ใหม่เลยนะครับ เออ ก็ถ้าเกิดใครไม่ชอบก็เลื่อนผ่านไปเลยนะครับ อาชีพเนี้ย โอเค แต่ผมจะลองตั้งใจดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยการกด N นะครับ แล้วก็กะเกรดให้มันตรงจังหวะนะ แน่ พอมันตรงจังหวะก็ให้ทุกคนกด N นะครับ ในมือถือก็น่าจะเป็นเหมือนกันนะ กด N นะ แต่ว่าในคอมก็กด N นะครับผม โอเค จังหวะเนี้ยทุกคนต้องตั้งใจหน่อยนะ ถ้าพลาดแม้แต่ครั้งเดียวนี่คือเริ่มศูนย์ใหม่เลยนะครับ อ่า ผมเนี่ยกดครบสิบครั้งแล้วนะครับ ก็ถ้ากดครบสิบครั้งเนี่ยก็จะรอขีดนะครับ ให้มันเต็มร้อยนะ เออ คือผมผ่านตรงนี้มาสี่ห้ารอบแล้วนะครับ กดไม่ได้สักทีทุกคน โอเค ในเมื่อพอซ่อมเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นว่าคุณได้ซ่อมมือถือสำเร็จนะ ให้ทุกคนเดินออกมาตรงนี้นะครับ แน่ ก็จะเจอคำว่าประกอบมือถือนะครับผม ก็มากด N ตรงนี้เลย อ่ะ แล้วเมื่อพอเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้เงินมาเป็นจำนวน สามร้อย บาทนะ ต่อหนึ่งครั้งนะครับผม โอเค ก็ถามว่าอาชีพนี้ดีไหม ผมว่ามันก็ดีนะ แต่ว่าไอ้ตรงที่ซ่อมมือถือนะมันอาจจะดูยากหน่อยนะครับ เออ มันยากตรงที่กะเกตนะครับผม ก็ถ้าเกิดใครกะจังหวะไม่โทน เอ้ย กะจังหวะไม่โดน ก็เริ่มใหม่นะครับ ตรงนี้อาจจะหัวร้อนกันหน่อยนะ โอเค ไปครับผม ไปเริ่มอาชีพที่สองกันเลยนะครับ คือ อาชีพแทงปาล์มนะครับ สองพัน เมตร จัดไป เดี๋ยวผมขอตัดไปที่สถานที่ทำงานเหมือนเดิมนะครับ โอเค
Five minutes later.
อ่ะ โอเค มาถึงแล้วนะครับผม อ่า ผมขอจอดก่อนนะครับ นี่นะครับคือ สถานที่แทงปาล์มนะครับผม เมื่อมาถึงจุดหมายแล้วนะครับ ให้ทุกคนมาตรงนี้เลยนะครับ มาหา เอ็น พี ซี นะครับ เพื่อทำการเริ่มงานนะครับผม โอเค กดเริ่มงานแล้วนะครับ แล้วก็จะได้มีดตัดปาล์มมานะครับ โอ้โห โดเซทุกคน มีดตัดปาล์มใหญ่เบ้อเร่อเลย <laughs> ตัดทีหายไปทั้งต้นเลยมั้งเนี่ย โอเค ก็เมื่อเริ่มงานเสร็จแล้วนะครับ ให้ทุกคนออกมาหาต้นปาล์มแถวนี้นะครับผม ก็มาหาดูนะว่าตรงไหนมัน มีลูกปาล์มมั่งนะครับ ถ้าต้นไหนไม่มีก็เปลี่ยนต้นนะ เมื่อเจอต้นแล้วนะครับ ก็ให้ทำการกด N ตัดต้นไม้เลยนะครับผม ไม่ใช่ตัดต้นไม้ดิ แทงปาล์มนะครับ เออ นี่ดูการฟันซะก่อน ชึบชับ ชึบชับเลย โอ้โห ถ้าฟันขนาดนี้ขาดไปทั้งต้นแล้วมั้งเนี่ย โอเคเราก็จะได้มาหนึ่งปาล์มนะครับ ก็การ process นะครับห้าต่อหนึ่งนะ โอเค เดี๋ยวขอทำการตัดไปตอนตัดเสร็จเลยนะครับ เพราะว่ามันจะน่าเบื่อเกินไปเนาะ
Five minutes later.
อ่ะโอเคครับผม ตอนนี้ผมเก็บได้ห้าลูกแล้วนะ เมื่อพอเก็บเสร็จนะ ก็ให้ทุกคนเดินเข้าไปในนั้นเลยนะครับผม นี่ก็จะเจอเครื่องตั้งอยู่นะสามเครื่องนะครับ ให้ทุกคนเข้าไปเลย เลือกเครื่องไหนก็ได้ แล้วกด N มันก็จะเป็นการ process นะครับ อ่ะนี่นะครับ มันก็จะขึ้นแจ้งเตือนว่าคุณได้เสียลูกปาล์มลบห้านะครับ ก็คือเสียไปห้าลูก เพื่อแลกกับน้ำมันปาล์มมาหนึ่งขวดนะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับงานแทงปาล์มนะครับ เดี๋ยวผมออกงานก่อน แล้วเดี๋ยวไปดูอาชีพต่อไปเลยนะครับผม เอ๊ะ คันไหนวะ เอ่อ เอ่อ แย่ละเอ่อ อ๋อ โอเค อ๋อ โอเค คันนี้ คันนี้ <laughs> แค่นี้ก็ลืมอะไรวะ ไป เดี๋ยวมาก่อนนะครับผม นะ โอเค เรามาถึงกันแล้วนะครับผม กับอาชีพหากบ นี่ เมื่อพอเรามาถึงที่หมายนะครับ ให้ทุกคนหันขวานะ ก็จะมี เอ็น พี ซี แอบอยู่ตรงต้นไม้นะครับ ก็คือแอบทำไมก็ไม่รู้นะ <laughs> โอเค เมื่อไปหา เอ็น พี ซี แล้วให้กดเริ่มงานนะครับ แล้วทุกคนจะสังเกตนะครับว่ามันจะมีจุดแดงตามแมปนะครับ ก็คือเราต้องวิ่งไปตรงจุดแดงตรงนั้นนะครับ เพื่อทำการหากบนะ คืออาชีพนี้ผมแนะนำให้ใช้เป็นรถขับไปหาแทนนะครับ ถ้าเกิดวิ่งเนี่ยมันจะนานเกินไปเนาะนะครับผม อาชีพนี้ผมแนะนำไม่ใช้รถนะครับ ใครเอามอไซค์มาก็ถือว่าดีไปนะครับผม โอเค จังหวะนี้ผมขับมอไซค์ขึ้นไปละ ดีมลุยป่าทุกคน มา ให้ทุกคนเข้าไปในจุดแดงเลยนะครับ มันก็จะทำการหาอัตโนมัติเลยนะ โอเค โอ้โห ฝั่งนู้นอะไรวะน่ะ ไฟลุกเต็มตัวเลย Ghost Rider อยากได้มั่งจัง Ghost Rider อ่ะ เมื่อพอเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นว่าได้รับเขียดนะครับ ก็คือการหากบเนี่ย มันไม่ใช่ว่าได้เขียดแค่อย่างเดียวนะครับ มันมีสามชนิดนะที่เราได้ มันก็จะมีเขียดแล้วก็เขียดตะปาดแล้วก็กบนะครับ เออ แต่เมื่อกี้เหมือนเจอเทคนิคอะไรบางอย่างด้วย ก็คือขับรถเข้าไปในวงแดงว่ะทุกคน เฮ้ย เดี๋ยวลองดูก่อนนะ อ่ะ เราได้รับเขียดอีกแล้วนะครับผม ไหนลองสิ เฮ้ย ได้ว่ะ ขับรถเข้าไปในวงแดงได้ว่ะทุกคน โอ้ แย่แล้ว อย่างแย่ แย่แล้วครับทุกคน อ่ะโอเคผมไล่แต่เขียดว่ะ ก็ในตัวผมเก็บไปแล้วนะครับเดี๋ยวนะแป๊บนึง เดี๋ยวเปิดให้ดู หากบไม่จำเป็นต้อง process นะครับเก็บเสร็จเอาไปขายเลยนะครับผม นี่นะครับตอนนี้นะครับในตัวผมมีเขียดแล้วก็เขียดตะปะแล้วก็กบนะครับก็คือมันหาได้สามชนิดนี้นะครับผมพอหาเสร็จเอาจนจำนวนที่ทุกคนพอใจอ่ะก็เอาไปขายนะครับ และเดี๋ยวท้ายคลิปเราจะเอาไปขายกันนะว่าแต่ละอาชีพมัน rate ราคาเท่าไหร่กันนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ขอรีวิวอาชีพแต่ละอาชีพนั้นๆก่อนนะครับผมโอเค ออกงานแล้วไป ต่อไปงานอะไรนะ หาสาหร่ายหรือเปล่า อ่า อาชีพต่อไปเก็บสาหร่ายนะครับทุกคนโอเคเปิดโหมดวาร์ปเหมือนเดิมจัดไป โอเคนะครับก็มาถึงงานเก็บสาหร่ายนะครับผมเมื่อกี้ผมลงไปเก็บแล้วนะครับลืมซื้อชุดดำน้ำนะครับเออ ถ้าทุกคนเข้ามาแล้วนะครับก็มันจะอยู่ข้างล่างนะครับเนี่ยเนี่ยนะครับทุกคนขับลงมาข้างล่างนะก็จะเจอบ้านที่มันเป็น Easter egg นะครับผม โอเคเมื่อทุกคนมาแล้วนะให้ทุกคนเริ่มงานเลยนะครับ กด N แล้วมันก็จะมีคำว่าเริ่มงานกับเช่าชุดดำน้ำนะครับ ให้ทุกคนเริ่มงานแล้วก็เช่าชุดดำน้ำไปด้วยนะครับถ้าเกิดทุกคนไม่เช่าแล้วมันจะเก็บสาหร่ายไม่ได้นะ โอเคไปนะครับผม เมื่อเช่าชุดดำน้ำแล้วทุกคนจะเห็นพวกสาหร่ายตรงบนน้ำนะครับ ให้ทุกคนว่ายไปเลย ไป ว่ายไปเลยนะครับ ว่ายไปหา นี่นะครับเมื่อพอว่ายมาแล้วนะครับ ก็ให้ทำการกด N เพื่อเก็บสาหร่ายเลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวนะ ฮะเก็บแล้วเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมมันบอกมีสิบอัน สาหร่าย อ๋อคือผมเก็บไปแล้วโอเค เออก็ประมาณนี้นะครับก็เก็บไปเรื่อยๆนะครับทุกคนเก็บให้มัน จนกว่ามันจะขึ้นเตือนว่าคุณเก็บครบสิบอันแล้วนะครับเพราะว่าผมลองเก็บครบสิบอันแล้วมันไป process ไม่ได้นะ คือผมต้องเก็บให้ครบสิบเอ็ดอันนะมันถึงจะ process ได้นะครับอันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมันต้อง ทำมาเกินด้วยนะครับ แต่ก็เอาตามนี้นะครับผมเก็บจนกว่ามันจะขึ้นเตือนนะครับ เมื่อพอขึ้นเตือนเสร็จก็โอ้โหแย่เลยว่ะ ไม่น่าซื้อไม่น่าเช่าชุดดำน้ำเลยทุกคน <laughs> โอเค ก็เมื่อพอเก็บสิบครบสิบอันแล้วนะครับให้ทุกคนมา process ข้างในบ้านเลยนะครับ เนี่ยตอนนี้แออัดมากแล้วก็เจอทีมงานด้วยนะครับ น้องในทีมงานนะครับที่ stream กันเมื่อคืนนี้นะครับผม โอเค นะครับเมื่อพอ process เสร็จ เราก็จะได้แพ็คสาหร่ายเกรด B นะครับเออ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่ามันมีเกรดไหนมั่งนะครับแต่ผมได้แต่เกรด B นะครับ เนี่ยน้องเขาทักมาแล้วอะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอ้ มาเจอกันพอดีเลยพระเจ้า <laughs> โอเค เดี๋ยวผมจะลอง process ไปเรื่อยๆดูนะครับ จังหวะนี้มันอาจจะนานนะ เดี๋ยวผมขอตัดไปตอนเสร็จเลยนะครับผม
Five minutes later.
ผมก็ทำการ process เอ่อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันที่จริงมันก็ยังไม่เสร็จหรอกนะ แต่ผม process แค่คร่าวๆพอนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะทำการเริ่มงาน เอ้ย เลิกงานก่อนนะครับ โอเค เลิกงานแล้ว โอเค เอ๊ะ ทำไมรถเรามาอยู่นี่วะ โอเค ผม process ไป เดี๋ยวนะ ปลดล็อกรถให้น้องเขาก่อน โอเคนะครับ ผมทำการ process ไป เอ่อ ผมได้แพ็ค B มาสามนะครับ แพ็ค A มาสองนะ ก็คือผมว่ามันน่าจะมีสองแพ็คนี้นะครับ อะไรอ่ะ เอ้า ทำไมลงรถเองวะ ก็ผมว่ามันน่าจะมีสองแพ็คนะครับ เอ้า วัด ทำไมลงรถเอง อ่า นะครับผม นี่ สถานที่ซักผ้านะครับ งานซักผ้า โอเค เมื่อมาแล้วให้มาหา เอ็น พี ซี เหมือนเดิมเลยนะครับ เพื่อกดเริ่มงานนะ โอเค แล้วเมื่อพอเริ่มงานแล้วนะครับ ให้ทุกคนมาหยิบเสื้อผ้าตรงนี้ อ่า มันก็จะได้เสื้อผ้าแบบเป็นกองเลยนะครับ <laughs> ไม่รู้ใครใส่แล้วก็ทิ้งไว้นะ โอเค แล้วพอเก็บมาเสร็จเราก็มาเอามาเข้าเครื่องตรงนี้เลยนะครับ มันก็จะทำงานให้อัตโนมัติเลยนะ แค่เดินเข้าวงแดงเฉยๆนะครับ แล้วก็รอนะครับผม โอเค เสร็จแล้วนะครับ โอ้โห เสื้อผ้าเป็นระเบียบเรียบร้อยเลยนะครับผม มาแล้วครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ให้ทุกคนเดินไปที่วงแดงตรงนี้เลยนะครับ เพื่อเอาเสื้อผ้าเหล่านี้ไปตากนะครับ แล้วเมื่อตากเสร็จแล้วก็จะได้ตังค์มาห้าสิบนะครับ คือรอบละห้าสิบนะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆก็ได้อยู่นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม โอเค ต่อไปอาชีพสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นตัดกระบองเพชรนะครับเนี่ยก็ตรงนี้อาจจะอยู่ไกลหน่อยนะ เพราะว่าเราต้องขี่ข้ามเมืองไปเลยนะครับ นี่ โอ้โห อยู่ตรงนี้เลยนะครับ อันที่จริงมันก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะ แต่ว่าถ้าเกิดคนที่มีรถป๊อปอ่ะ หรือว่าเป็นผู้เล่นใหม่อ่ะ อันนี้ไกลแน่นะครับทุกคน โอเค เออผมเจอน้องเขาละ อ๋อ โอเค รถคนละคัน เดี๋ยวบอกน้องเขาก่อน ไป กระบองเพชรครับ งานสุดท้ายแล้วทุกคน ไป มาสะพานตรงนี้
Five minutes later.
อ่า โอเค มาถึงแล้วนะครับ ใกล้ๆเองนะครับ ถ้าเกิดคนที่มีรถเร็วๆนะ แต่ว่าใครที่มีรถป๊อปก็อย่างที่ผมบอกนะครับ อาจจะลำบากหน่อยนะ โอเค เดี๋ยวล็อกรถก่อนนะครับผม โอเค เมื่อมาถึงที่หมายแล้วนะครับ ให้ทุกคนวิ่งมาตรงหน้าบ้านนะครับ ไปที่หน้าบ้านนะนี่ ทุกคนก็จะเจอ เอ็น พี ซี ตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้ทำการกดเริ่มงานเลย อ่า พอกดเริ่มงานแล้วครับ เราก็จะได้มีดมาหนึ่งเล่มนะครับผม โอเค เพื่อไปเจือนกระบองเพชรนะ โอเค นี่นะครับ ทุกคนเลือกเอาเลยนะว่าจะเอาต้นไหนนะ ผมเอาต้นที่มันใกล้สุดนะครับ นี่เมื่อพอมาแล้วก็กด N เพื่อใช้งานไปเลยนะครับผม จังหวะนี้ก็รอหน่อยนะครับ โอเค เนี่ยครับ ถ้ามันค้างแบบนี้ก็ทุกคนไม่ต้องตกใจนะ ก็ให้ทำการกดกระโดดออกมานะครับ เดี๋ยวมันก็จะได้เองนะ แล้วก็ไปตัดอีกรอบนึง เหมือนระบบมันจะไม่เสถียรเท่าไหร่นะ บางทีมันก็ตัดเลยนะครับ แบบว่าตัดต่อเนื่องเลยนะครับ จนกว่ามันจะหมดต้นเลยนะครับ หรือไม่บางทีมันก็จะค้างแบบนี้นะครับ ตอนผมมาลองแรกๆมันหลุดเลยนะ มันตกแมปเลยนะครับ ตัวผมบั๊กตกแมปเลยนะ เออ ก็อาจจะยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่เนาะกับอาชีพนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอทำการตัดไปตอนเสร็จเลยนะครับ เพราะว่าผมไม่รู้ว่ามันต้องการ ห้า หรือต้องการ สิบ นะครับ ในการ process ต่อหนึ่งอันนะ โอเค เดี๋ยวขอตัดไปเลยนะครับ
Five minutes later.
โอเค ตอนนี้มี สิบเอ็ด เอ้ย มี สิบ อันแล้วนะครับ เกินด้วยซ้ำ ก็เก็บเสร็จให้มา process เลยนะครับ อ่า เมื่อเสร็จแล้วมันจะขึ้นแจ้งเตือนนะ ว่าเสียลูกกระบองเพชร สิบ อันนะครับ ก็คือลบสิบ แล้วเราก็จะได้น้ำกระบองเพชรมา หนึ่ง ขวดนะครับผม โอเค ก็มีเท่านี้นะครับผมกับอาชีพทั้ง หก อาชีพนะที่อัปเดตมาใหม่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูราคาแต่ละอาชีพกันนะครับ ว่าอันไหนมันจะดีสุดนะ โอเค เดี๋ยวไปกันเลยนะครับผม โอเค มาถึงตลาดกันแล้วนะครับผม ไป เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าแต่ละอาชีพราคาไหนจะดีสุดนะครับ โอเค เดี๋ยวผมหาก่อนนะ โอเค เริ่มที่กระบองเพชรนะครับ กระบองเพชรเรทจะอยู่ ห้าสิบ นะครับ ผมมีอยู่ สอง ขวด เอาจัดไป ได้อยู่นะครับผม หึ มีน้ำกระบองเพชรไม่เพียงพอวัด เอ้า สรุปมีหนึ่งขวดเหรอเนี่ย <laughs> ในตัวสรุปมีหนึ่งขวดเหรอ เดี๋ยวนะ เนี่ยมันยังบอกว่ามีหนึ่งขวด เอ้า อะไรวะ กดสองไม่ได้ ต้องกดทีละหนึ่งเหรอ โอเค ก็กระบองเพชรเรทห้าสิบนะครับ ต่อไป เอ่อ มันอยู่ไหนกันบ้างวะ เดี๋ยวนะ หาก่อนนะครับทุกคน เหรียญจากปากศพเมล็ดข้าวไม่ใช่ เอออ๋อน้ำมันปาล์มนี่นะครับ โอ้น้ำมันปาล์มก็ rate ห้าสิบเหมือนกันนะ ผมมีสามขวด โอเค ได้อยู่นะครับ rate ห้าสิบเนี่ย ถ้าฟาร์มไปเรื่อยๆได้แน่นอนนะครับผม มา ต่อมาขายกบ อู้ ขายกบตัวละร้อยเลยเหรอ โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยผมว่าอันนี้แม่งน่าจะ rate ดีว่ะทุกคน อ๋อ มันมีสี่ชนิดนะครับ มีอึ่งอ่างด้วย แต่ผมไม่ได้อึ่งอ่างเลยนะ ผมได้แค่เขียดตะปาดกับเขียดแล้วก็กบแล้วครับ โอเค ก็ถือว่าได้อยู่นะ อันนี้กบอะ แต่ว่าข้อเสียคือมันต้องใช้รถนะครับ เพราะว่าจุดแดงมันไกลเกินนะ โอเค ต่อมาพ่อค้าสาหร่ายนะครับ อ๋อ มีสามเกรดเหรอ ผมมีแค่เกรด B กับเกรด A นะครับผม โอเค เกรด A แพ็คละห้าสิบนะครับ เกรด B ก็แพ็คละห้าสิบ เอา โอเค ก็คงจะด้วยความที่งานเขาเพิ่งมาใหม่ด้วยนะครับ rate มันก็เลยจะดีหน่อยนะ ก็ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวนะผมดูก่อนมันหมดหรือยังวะ มันหมดแล้วใช่ไหม สาหร่ายสาเออ เออก็หมดแล้วนะครับผม ก็งานที่ดีที่สุดตอนนี้นะครับ มันน่าจะเป็นงานสาหร่ายนะ เพราะว่าเห็นน้องเขาบอกมานะครับ แต่ผมดูแล้วมันก็น่าจะใช่นะ ไม่งานสาหร่ายก็งานกบประมาณนี้นะครับ แต่ว่างานมือถือมันก็ดีเหมือนกันนะ เพราะว่ามันได้รอบละสามร้อยเลยนะครับ แต่ว่าก็ต้องแลกมากับการที่อาจจะหัวร้อนหน่อยๆนะ ถ้าเกิดกะเกรดผิดนะครับ เออ ก็ตอนผมทำครั้งแรกก็ ก็เขาค่อนข้างหัวร้อนอยู่นะครับ <laughs> โอเค ก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับการรีวิวแต่ละงานนะครับ งานสายข่าวมาใหม่นะครับผม ก็ชอบกันหรือเปล่าครับสำหรับคอนเทนต์แบบนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดใครชอบนะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วคลิปหน้าผมจะมาทำอะไรเกี่ยวกับประเทศนี้อีกก็รอติดตามก็ได้นะครับผม โอเค ไปแล้วครับทุกคน แล้วเจอกันครับ